องนี่น้อยมาก ไปในเมืองนี่ต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะคะ ในเมืองเนาะ ไปแป๊บๆไม่ได้ แล้วก็หิวขนมนมเนยอาหารการกินแบบไทยๆก็หาไม่มีนะคะ ไม่มีของขายตามถนนหนทางนะ ต้องเข้าร้านใหญ่ๆอย่างเดียวนะคะ ต้องไปเข้าร้านอาหารอย่างเดียวเนาะ อยากกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวหนึ่งก็ต้องไปร้านเขาเรียกอะไรอ่ะ เมื่อก่อนมันมีเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า ไม่ได้ไปนานแล้วลืมชื่อร้านไทย ร้านอาหารเนาะ จำไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวในเมืองนานแล้วลืม ขอบคุณ สิบแปด ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้เราคงไม่ได้แวะซื้อกับข้าวเพราะว่า ปวดฟันค่ะ ปวดฟันเนาะ ฟันมันแตกไปครึ่งนึงแล้วก็ไม่ยอมหลุด ก็ไม่ยังไม่ได้โทรจองเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ หมอฟันอ่ะ วันนี้โดนน้ำเย็นไม่ได้ ต้องดื่มน้ำอุ่นๆ เราไม่ไปตรงนะคะ ไปตรงที่ยุ่งรำคาญถนนแคบ คน ข้ามถนนก็เยอะ พูดก็ไม่ค่อยเต็มเสียงนะคะ เพราะว่าฟันมันแตก ฟันมันแตกเนาะ แล้วก็ พูดไม่เต็มปาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ปวดหลังปวดเอวหน้าหนาวนี่ อุ้ยปวดเส้นปวดเอ็นค่ะ ต้องดื่มกินยานะคะ หน้าหนาวนี่ปวดไปหมด มันเย็นเนาะ อากาศมันเย็นเนาะ ถ้าไปเมืองไทยนะ อุ้ยสดชื่นมาก ถ้าไปเมืองไทยนี่สดชื่น ไม่เป็นอะไรเลย สบายสบาย ต้องขับรถดำแบบเนี้ยเนาะ สวัสดีน้องนุ้ยเลิฟสอง ขอบคุณค่ะน้องนุ้ยเลิฟสอง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขับรถกลับบ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยจะยากสักเท่าไหร่เนาะ ขับรถบริเวณนี้ง่าย รถไม่ค่อยเยอะ ถนนไม่ มันมีแค่สองเลนเนาะ ถนนแยกมันก็ไม่มี มันก็เลยขับง่าย จักรยานมอเตอร์ไซค์มันไม่มี มันก็เลยง่ายหน่อย ไม่ต้องกลัวมอเตอร์ไซค์เนาะ บ้านเมืองเขามอเตอร์ไซค์มันไม่มีเกลื่อนกลาด นานๆหน้าร้อนถึงจะเห็น หน้าหนาวแบบนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์เนาะจักรยานเขามีถนนให้ขับให้ขี่เนาะ ก็ไม่ต้องมารวมกับถนน รถ ก็สบายๆค่ะขากลับเนาะ โอ้ยน้องน้อยปวดฟัน ฟันแตกเลย ฟันไม่ยอมหลุดด้วยแตกแล้วก็ไม่ยอมหลุดเนาะ ยังไม่ได้ไปหาหมอฟันยังไม่ได้โทรจองคิวเลย ว่าจะถอนเองอยู่เนี่ย ปกตินะฟันจะหลุด ไปไปไปเออคือไงไปหาหมอฟันงวดที่แล้วเมื่อหลายปีก่อนเนาะ โอ้โหมันทำเราแบบเข็ดเลยอ่ะไม่อยากเข้าเลยอ่ะ ฝีมือลอยถ้อยมากฝีมือแย่มากโอ้โหมันเลื่อยฟันกรามเราอ่ะฟันกรามเนาะฟันกรามมันจะรากมันจะลึกเนาะ รากมันจะลึกมันเลื้อยของเราเน่ะเป็นชิ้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 นโอ้โหกว่าจะเลื่อยได้แต่ละ